สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีรถดีราคาถูกมานำเสนอครับ ตัวนี้ nissan tiida นะครับ ปี สองพันแปด เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ เกียร์ออโต้ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แสนเก้าพัน กว่านะครับ รถคันนี้ที่ขายราคาถูกก็คือราคาให้ไปเลยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้ารุ่นนี้ก็ราคาท้องตลาดก็อยู่ประมาณสักแสนกว่านะครับแสนหน่อยๆนะครับ คันนี้นี่เลขเครื่องจะไม่ตรงนะครับ บอกเรียนให้เพื่อนๆทราบๆกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเลขเครื่องไม่ตรงแต่ก็สามารถเอาไปใช้งานเอาไปต่อผสมภาษีอะไรได้อยู่นะครับ แต่ว่าเลขเครื่องไม่ตรงนะครับ แล้วก็สภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ รถคันนี้ขายตามสภาพราคาก็จะถูกนะครับ แล้วก็จะมีรอยนี่ครับ รอยเฉียวเฉียวนะครับ มีรอยรอบๆคัน ถ้าจะเอาไปก็ต้องเอาไปอาบน้ำเก็บสีซะหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนเครื่องช่วงล่างนี่ก็ถือว่ายังโอเคยังใช้งานได้ได้ดีอยู่นะครับ ถ้าใครคิดจะหารถไว้ใช้สักคันหนึ่งราคาไม่แพง เอาไว้ไปทำงานแก้ขัดอะไรไปก่อนก็หาซื้อคันนี้ไปใช้ได้นะครับ ก็สามารถวิ่งออกต่างจังหวัดได้เลยนะครับ มาดูภายในกันนี่ ประตูยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ข้างในข้างในนี่ถือว่ายังใหม่ยังโอเคอยู่นะครับ มีกระจกไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ข้างในยังสวยๆอยู่นะครับ มีแค่แต่ภายนอกนะครับ ถึงแม้จะเป็นรถปี ศูนย์แปด แต่ก็ถือว่าข้างในนี่ยังดูเนียบๆอยู่นะครับ แต่ถ้าภายนอกก็ต้องมีเก็บสีบ้างนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ก็ยังโอเคอยู่ จะวิ่งทางใกล้ทางไกลก็ยังสบายๆอยู่นะครับ ตัวนี้นิสสันก็ขึ้นชื่อเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็เชิญเข้ามาดูรถได้นะครับ อยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบสอง นะครับ คันนี้ nissan tiida หนึ่งจุดหก at นะครับ ปี สองพันแปด ราคาเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ข้างหลังก็ยังโอเคอยู่ครับ ไฟตรงไฟท้ายเปิดติดใช้งานได้นะครับ ประตูหลังก็เปิดปิดได้นะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับ เก็บของสัมภาระได้เยอะนะครับ เบาะพับเป็น หกสิบสี่สิบ นี่นะครับ ภายในถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่ายังไม่โทรมไม่เก่านะครับ ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้ว ถือว่าคุ้มครับ เพียงแต่ว่าเลขเครื่องมัน ไม่ตรงแค่นั้นเองนะครับ ไปเปลี่ยนเครื่องมาแล้วก็ใบคุมเครื่องมันหายก็เลย หาไม่เจอก็เลยไม่ได้แจ้งเปลี่ยนนะครับ ก็เลยใช้ใช้มาทีนี้พอจะขายรถแล้วก็เลยมีปัญหาการเลขเครื่องนี่แหละครับ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ราคานี้ซื้อไปหรือเพื่อนๆอยากจะเอาไปเปลี่ยนคงเปลี่ยนเครื่องใหม่ นะครับ ก็ ก็ใช้งานได้นะครับ เอาไปโอนเอินได้ปกตินะครับ คันนี้ถือว่า โอเคเลยนะครับกับราคาเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูนี่ดูภายในนะครับ พวงมาลัยก็มีเก่าบ้างครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ มีเก่ามีลอกบ้างนะครับ หามาหุ้มใหม่ซะก็สวยแล้วนะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้ เกียร์เกอร์ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ เกียร์ดีเวลาออกตัวก็มาออกที่ตัวเกียร์สองก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับเข้าไปที่ดีใหม่นี่ครับ อันนี้เลขไมล์ครับ แสนเก้าหมื่นห้าพัน กว่านะครับ รถปี ศูนย์แปด ก็ถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องข้างหน้าก็มี โดนมาบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ถึงจะเยอะแยะและหนานะครับ ถือว่าราคานี้เอาไปคุ้มๆ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับมาดูฝากระโปรงหน้านะครับ ก็สภาพถือว่าโอเคครับ เหมาะที่จะ เสียเงินน้อยๆนะครับ แต่มีรถส่วนตัวไว้ใช้นะครับ ใครที่มีปัญหาช่วงนี้ต้องการใช้รถ และมีเงินไม่มากเนี่ยซื้อสดสดไปเลยครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้ครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด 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 หก เจ็ด แปด นะครับ รถอยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบสอง เข้ามาดูได้นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีรถใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆจะได้รู้กันก่อนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ